ถ้าพูดถึง clan ไหนใน Cardfight Vanguard ที่เรียกได้ว่าโดดเด่นที่สุดแล้วครับ ในส่วนตัวผมผมก็คงยังบอกว่าเป็น Link Joker นะครับ เพราะด้วยความที่ดีไซน์การ์ดที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ รวมถึง mechanic ที่ค่อนข้างน่าสนใจ และรวมถึง mechanic นั้นๆก็ยังตามหลอกหลอน player ทุกคนจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง mechanic นั้นก็คือการล็อกนั่นเองนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าช่วง Link Joker ที่โผล่มาใน V Series ช่วงแรกๆเนี่ยจะมี 3 mechanic หลักๆด้วยกันนะครับ mechanic แรกก็คือการ delete ที่ทุกคนรู้จักกันดี mechanic ที่ 2 ก็คือการ bind rear guard ของฝ่ายตรงข้ามในสภาพคว่ำและ mechanic ที่ 3 mechanic สุดท้ายก็คือการล็อก rear guard ตัวเองเพื่อเพิ่ม wave ในการโจมตีนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าทั้ง3 mechanic นี้เรียกได้ว่าค่อนข้างจะปรับสมดุลให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายสามารถเล่นได้ก็อย่างลงตัวนั่นเองครับและแน่นอนครับว่า Link Joker นั้นก็ได้กลับมาสร้างกระแสฮือฮาอีกครั้งหนึ่งหลังจากชุด VSS 09 นั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่าทุกคน hype กันตั้งแต่ skill card ยังไม่ออกมาเลย เนื่องจากว่า unit ที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของพ่อยกและก็แม่ยกอย่างเจ้า Star Vader Chaos Breaker Dragon จะโผล่มาในชุดนี้นั่นเองครับและแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็ล้วนแต่ภาวนากันว่า ล็อกจะกลับมาไหมการล็อก rear guard ฝ่ายตรงข้ามจะกลับมาไหมซึ่งในที่สุดมันก็กลับมานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าก็ ดีใจอยู่นะ แต่ก็ดีใจได้แค่แป๊บเดียวเลยครับ เพราะว่าพอ skill ออกมานะครับ เรียกได้ว่าราคาค่อนข้างพุ่งปรูดสมกับเป็น Chaos เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่หรอกครับว่าทำไม Chaos มันถึงได้ราคาแพงขนาดนี้ เพราะว่าการ์ด reprint ทั้ง 4 ใบเนี่ย เรียกได้ว่ามันสามารถผสมผสานกับ Chaos ได้อย่างลงตัวเลย เรียกได้ว่าแค่ทุกคนซื้อ complete อย่างละ4ของ Clan Selection ของ Link Joker แล้วก็ผสมกับ trigger เล็กๆ น้อยๆเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถจัด deck เป็น full deck ได้เลยนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าเจ้า Chaos Breaker Dragon เนี่ยผมเองก็ไม่ได้ซื้อตามราคาตลาดนะ แต่ว่าผมได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูกกว่าตลาดถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยผมเองต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่เปิดให้ผม pre-order เจ้า clan Link Joker clan นี้นั่นเองครับ ซึ่งนั่นก็คือร้าน The Collector Shop นั่นเองนะครับ โอเคครับ ขอเปิดสคริปต์แป๊บ ซึ่งเรียกได้ว่า The Collector Shop นะครับเป็นร้านขายการ์ดเกมที่เรียกว่าจำหน่ายการ์ดเกมหลากหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแวนไทยแวนยุน Summoner หรือแม้กระทั่งโปเกมอน TCG นะครับ แล้วก็เป็นต้นอีกมากมายนะครับ ที่ทางร้านได้ทำการขายนะครับ ซึ่งทางร้านตั้งอยู่ที่ Imperial ลาดพร้าวชั้น 4 ตรงโซน IT ป้ายสำนักงานขายนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดของทางร้านผมจะทิ้งลิงก์ Facebook Page กับเบอร์โทรตรงที่ description กับคอมเมนต์ให้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็ต้องขอขอบคุณทางร้านที่เปิด Pre-order VSS 09ให้ผมด้วยนั่นเองครับ เพราะว่าถ้าไม่มีทางร้านเนี่ยผมเองก็คงไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิป Battle ของเจ้า deck Chaos Breaker Dragon ในวันนี้นั่นเองนะครับ แต่พูดถึง Battle เนี่ยเรียกได้ว่า จะให้เชิญน้องชายของผมมาถ่ายคลิปบ่อยๆเนี่ยก็มันก็ดูเกรงใจไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาแขกรับเชิญกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ จะหาแขกรับเชิญไปทำไมล่ะ ฮะ นี่นายเป็นใครเนี่ย ตัวฉันน่ะเหรอ ตัวฉันก็คือนายในอนาคตที่ได้เข้าร่วมกับ Link Joker ยังไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่ทีมในอดีตเลย ถ้าในเมื่อนายยังหาแขกรับเชิญไม่ได้ ทำไมนายไม่ให้ฉันที่ได้เข้าร่วมกับ Link Joker และช่ำชองในการเล่น Link Joker ที่นายจัดเองอะ มาเล่นกับนายล่ะ จะว่าไปมันก็น่าจะ work ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า ฉันเองก็อยากลอง duel กับตัวเองมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เรามากันเลยดีกว่าไหม my friend ตัวฉันอีกคนหนึ่ง งั้นเรามา duel กันเลย พร้อมไหมตัวฉันในอดีตเอ๋ย ฉันน่ะตื่นเต้นสุดๆเลยที่จะได้สู้กับนายนะ ฉันเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้แกหรอกนะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Stand up Vanguard Vanguard ฉันขอเริ่มก่อนแล้วกันนะ Draw Ride เป็นนีส ใช้งาน skill ของตัวเริ่มจั่วการ์ดบนมือหนึ่งใบ และใช้งาน skill ของนีสทำการเปิด top 7 ใบบนสุดใน deck จากนั้นสามารถนำการ์ดที่ติดชื่อ Luard หรือเลียฟอร์ขึ้นมือได้ นำแดร็กวิสาเลียฟอร์ขึ้นมือ จากนั้นสับ deck จบ turn turn ของฉัน draw ride และใช้งาน skill จั่วการ์ดบนมืออีกหนึ่งใบ ใช้งาน skill ของตัวเริ่ม นำ Quick Shield Ticket ขึ้นมือ ใช้งาน skill เปิด top 5 ใบบนสุดใน deck นำเกรด 3 ขึ้นมือ แต่น่าเสียดายที่ไม่มี เพราะฉะนั้นฉันขอสับกองแล้วกัน 8,000โจมตีใส่ Vanguard ไม่ป้องกัน Drive Check ฮะ Lucky Critical Trigger Damage Check ใบที่ 1 ใบที่ 2 จบ turn turn ของฉัน Draw Ride เป็น Drag Wizard Lear Four จากนั้นใช้งาน skill ของ Lear Four Counter Blast 1จากนั้น call การ์ดเกรด 1 ลงมาในช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ การ์ดที่ฉันเลือก call ก็คือ คารอน จากนั้นใช้งาน skill ของคารอน Soul Blast 1 Counter Charge พลังโจมตีของคารอนจะบวกเพิ่ม 3,000งั้นเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะ เลียฟอร์โจมตี ไม่ป้องกัน Drive Check Critical Trigger ขอส่งผลทั้งหมดให้กับเลียฟอร์ แล้วพลังให้คารอน Damage Check Critical Trigger ส่งผลทั้งหมดให้ Vanguard Second Check มันยังเข้าอยู่นะ21,000โจมตีใส่ Vanguard ไม่ป้องกัน Damage Check โชคยังเข้าข้างฉันอยู่นะ Heal Trigger ฟื้นฟู1 Damage จบ turn Stand and Draw ฉันจะแสดงพลังของ Link Joker ให้แกได้เห็นก็ตอนนี้แล้วกันนะ Ride เป็น Blast Monk จากนั้นขอทำการเรียก Craving Claw ให้ Blast Monk ที่ได้รับ boost จาก Craving Claw โจมตี skill ของ Blast Monk ทำงาน Counter Blast 1 bind rear guard ฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบ bind คารอน เอ้ย No guard Drive check Damage check จากนั้นใช้งาน skill ของ Craving Claw เปิด top 5 ใบบนสุดใน deck จากนั้นนำการ์ดติดชื่อ Star Vader 1ใบขึ้นมือ ซึ่งน่าเสียดายว่าไม่มี เพราะฉะนั้นฉันขอสับกอง แล้วก็ขอจบ turn แต่เพียงเท่านี้ นี่นะหรอ Link Joker ช่างเป็น clan ที่อันตรายจริงๆ Draw Ride เป็น Drag Heart Luard ได้รับ Imaginary Gift Force ทำการ call Rear Fall ใช้งาน skill ของ Rear Fall call unit หนึ่งใบในช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ การ์ดที่ฉันเลือก call ก็คือซาอู จากนั้นสับกอง จากนั้นขอทำการ call บราเวน2ใบ ใช้งาน skill ของบราเวนใบแรก เปิด top 5ใบบนสุดใน deck จากนั้นนำเกรด 3 ขึ้นมือ การ์ดที่ฉันเลือกก็คือ Drag Driver Luard จากนั้นสับกอง จากนั้นทิ้งการ์ด Drag Driver Luard ใบนี้ลง drop zone และ skill ของบราเวนตัวที่ 2 เปิด top 5ใบบนสุดใน deck ได้ Drag Driver Luard จากนั้นทิ้ง Drag Driver Luard 1ใบ จากนั้นสับกอง ใช้งาน skill ของ Drag Heart Luard retire เกรด1 2ใบ เพื่อที่จะ retire Craving Call ของแก1ใบ ฉันจะได้จั่วการ์ดอีก1ใบ Craving Call ถูก retire จากนั้นใช้งาน skill ของ Drag Driver Luard นำ normal unit 2ใบกลับเข้าใต้ deck แต่เนื่องจากว่าฉันไม่มีการ์ดเกรด1 3ใบใน drop zone ทำให้ฉันต้องจ่ายค่า cost เป็น Counter Blast 1เพิ่มด้วย เพื่อที่จะ Superior Ride เป็น Drag Driver Luard และได้รับ Imaginary Gift Force เมื่อกี้ไม่น่า misplay เลย ถ้าสมมุติว่า Soul Blast เป็นนี้แล้วก็คงใช้ skill Luard แบบไม่ต้องจ่ายค่า cost แล้ว เดี๋ยวนายก็รู้เองอะนะใช้งาน skill ของ Drag Driver Luard เมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard call เกรด1ลงมา และเกรด1ที่ call ลงมาจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนลูอาร์ที่อยู่ใน soul ทำให้ฉันสามารถ call เกรด1ลงมาได้2ใบ การ์ดที่ฉันเลือก call ก็คือ ปราดมืดคารอน และก็เนโครม จากนั้นสับกอง จากนั้นใช้งาน skill ของคารอน Soul Blast 1 Counter Charge พลังโจมตีของ unit นี้บวกเพิ่มอีก 3,000 นอกจากนี้บราเวน skill เนื่องจากมีเกรด3ใบหรือมากกว่าใน drop zone พลังโจมตีเพิ่มอีก 5,000 ขยับบราเวนลงมาแล้ว call มอร์เฟซ่า นี่แหละ combo ที่ฉันจะใช้กำจัดแก ให้มอร์เฟซ่าโจมตี ไม่ป้องกัน Damage Check จากนั้นใช้งาน skill ของมอร์เฟซ่า Counter Blast 1 retire มอร์เฟซ่าและ call เกรด1จาก drop zone ลงมาได้1ใบขอ call บราเวน แต่ว่าเมื่อกี้หลังจากนาย call บราเวนเนี่ยทำให้เกรดหนึ่งใน drop zone ของนายเหลือแค่2ใบถ้าเกิดว่าบราเวนใบนี้ของนายจะไม่ได้รับพลังแล้วนะ ฮี แค่เจอ Link Joker ทำให้นาย misplay ได้มากถึงขนาดนี้เลยเหรอ น่าสนใจชะมัดยากเลย Drag Driver Luard ที่ได้รับ boost จากเนโครมโจมตี skill ของ Drag Driver Luard ทำงานการ์ดนี้จะบวกเพิ่ม 5,000 ตามจำนวนเกรดหนึ่งที่อยู่ในสนาม ซึ่ง Drag Driver Luard จะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 20,000 เป็น 33,000 โจมตีใส่ vanguard และได้รับ boost จากเนโครม กลายเป็น 41,000 โจมตีใส่ vanguard น่าสนใจไม่เบา เพราะฉะนั้นขอ no guard แล้วกัน Twin Drive Check First Check Second Check Damage Check ได้แล้ว Heal Trigger อะไรกัน เพิ่มพลังโจมตีให้ Blast Mong จากนั้นฟื้นฟู1 Damage ฉันนี่มันช่างโชคดีจริงๆเลยนะ 41,000 โจมตีใส่ Vanguard ไม่ป้องกัน Damage Check เนื่องจากบราเวนไม่สามารถโจมตีได้แล้ว เพราะฉะนั้นฉันขอจบ turn เพียงเท่านี้ จากนั้นใช้งาน skill ของ Drag Heart Luard นำการ์ด Drag Heart จาก Luard จากใน soul มา ride ในสภาพ rest และได้รับ Imaginary Gift Force เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใบ และฉันขอจบ turn แต่เพียงเท่านี้ การปั๊ม Force ของ Luard เนี่ยช่างน่าคิดถึงจริงๆ Stand and Draw แต่ถ้านายได้เจอกับ Link Joker นายอาจจะ stun มากกว่านี้ก็ได้ Ride Star Vader Chaos Breaker Dragon อะไรกัน ไม่มี Imaginary Gift เหรอ ต่อให้มี Gift มันก็ยังแข็งแกร่งอยู่ดี ใช้งาน skill ของ Chaos Breaker Counter Blast นายได้รับ Imaginary Gift Force 1ใบ นี่นายคิดจะใช้ลูกไม้อะไรกันแน่ มอบ Force ให้กับตรงนี้แล้วกัน จากนั้นล็อก rear guard หนึ่งใบ ฉันขอเลือกล็อกเจ้าตัวปัญหาอย่าง Nechrome แล้วกัน ล็อก จากนั้นขอ call Craving Claw ใช้งาน skill ของ Craving Claw นำ Craving Claw เข้าสู่ soul Unlock Nechrome และล็อก Braven ใช้งาน skill ของ Chaos Breaker Dragon Soul Blast 1จั่วการ์ดบนมือ1ใบ retire การ์ดที่ถูก unlock ซะ จากนั้นฉันจะแย่งชิง Imaginary Gift Force ของนายมาได้2ใบ อีงั้นออกไปสิ แต่ฉันคิดว่าการ spam gift แบบเนี้ยมันคงไม่น่ามีอุปสรรคกับนายเท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ตัวฉันในอดีตเอ๋ยฉันจะชนะแกให้ดู เขาเรียกซิโครเนียม ใช้งาน skill ของซิโครเนียม Counter Blast 1นำ top การ์ดของแกไปวางไว้ในสภาพล็อกซะ และถ้าเกิดนายวางไว้แถวหลัง ฉันจะสามารถจั่วการ์ดได้อีกหนึ่งใบ และแน่นอนว่าพลังโจมตีของซิโครเนียมจะเพิ่มขึ้นเป็น10,000 call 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 ก่อนอื่นเลย ขอใช้งาน skill ของมาเซล เมื่อการ์ดใบนี้ call ลงมาจากมือ และถ้าเกิดนายยังมี bind zone อยู่ แต่แค่ call เป็น Counter Blast หนึ่งสามารถ bind rear guard ของนายในสภาพคว่ำได้2ใบชิ bind จากนั้นใช้งาน skill ของ Neo Storm Dragon Retire unit นี้ bind rear guard เกรด2 1ใบ Counter Charge นี่เหรอ พลังของ Link Joker ช่างเป็นบอร์ดที่สวยงามซะจริง การล็อกที่ถูกพัฒนาการแบบนี้เนี่ย งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ 30,000โจมตีใส่ Vanguard ไม่ป้องกัน Damage Check Critical Trigger ส่งผลทั้งหมดให้กับ Drag Heart Luard Chaos Breaker โจมตี 40,000โจมตีใส่ Vanguard และด้วย skill ของซิโครเนียม ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีล็อกการ์ดอยู่ เกรด3ของเราจะมี critical พื้นฐานเป็น 2 ป้องกัน ยอมป้องกันให้ไม่เข้าสินะ Twin Drive Check First Check Second Check น่าเสียดายซะจริง ที่มาเซลของฉันตีไม่เข้า แต่ว่า skill ของการ์ดใบนี้ทำงาน เมื่อจบการ battle ที่ unit นี้ boost ให้ Vanguard ถ้าฝ่ายตรงข้าม retire Guardian 2ใบขึ้นไป retire unit นี้และ draw การ์ดเพิ่มได้อีก 2 ใบ ถ้าว่าฉันจะได้การ์ดมาปูบอร์ดเพิ่มเติม และก็จบ turn นี่เหรอ การล็อก ช่างอันตรายจริงๆ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ที่ใช้คืน cost แห่งคารอนก็ไปหมดแล้ว เราต้องเดิมพันกับการจั่วครั้งนี้สินะ Draw skill ของ Drag Hard Luard ทำการนำ normal unit 2 ใบ กลับเข้า deck และ Superior Ride เป็น Drag Driver Luard Superior Ride ใช้งาน skill ของ Drag Driver Luard ฉันสามารถ call เกรดหนึ่งเพิ่มมาได้ ตามจำนวนลูอาร์ที่อยู่ใน soul ถ้าเกิดว่าฉันจะสามารถ call เกรดหนึ่งลงมาได้ถึง 3 ใบด้วยกัน ซึ่งการที่ฉันจะเลือก call ก็คือ Abyssal O Nightmare Painter แล้วก็สุดท้ายคือ Necrom น่าสนใจแฮะ ก่อนอื่นเลยใช้งาน skill ของ Abyssal O ก่อน Soul Blast 1จั่วการ์ด1ใบ และใช้งาน skill ของ Nightmare Painter เอาการ์ดจากใน Drop Zone เข้าไปใน soul พลังโจมตีของ unit นี้เพิ่มขึ้นอีก 3,000 Drag Driver Luard โจมตี skill ของ Drag Driver Luard ทำงาน มันจะบวก 5,000 ตามจำนวนเกรดหนึ่งที่อยู่ในสนาม ก็รวมแล้วเป็น 28,000 นอกเหนือจากนี้ถ้าใน soul มีเกรด 3 2 ใบหรือมากกว่า critical พื้นฐานของ unit เกรดหนึ่งเราจะเป็น 2 น่าสนใจดีแฮะ แต่ว่า 28,000 ก็เกินไปนะ เพราะฉะนั้น ป้องกัน Twin Drive Check First Check Second Check ได้แล้ว Draw Trigger ส่งผลทั้งหมดให้ Nightmare Painter จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น Nightmare Painter โจมตี 45,000 โจมตีใส่ Vanguard 45,000 Critical 2นั่นเหรอ Perfect Guard ยี่จบ turn ใช้งาน skill ของ Drag Heart Luard Superior Ride จากนั้นได้รับ Imaginary Gift Force อีกหนึ่งใบ จากนั้น rear guard ของนายก็จะถูก unlock และ skill ของ Chaos Breaker ก็จะทำงาน Soul Blast 2ใบ Retire Drag Driver Luard กับ Raven ที่เพิ่ง unlock จากนั้น draw card 2ใบ แล้วก็ Retire และได้รับ Imaginary Gift Force ของนายถึง 4 ใบด้วยกัน ยี่ ขอรับ Gift Force ไปแล้วนะ4ใบ จบเธอแล้วสินะ งั้นต่อไปตาฉันบ้างล่ะ Stand and draw ใช้งาน skill ของ Chaos Breaker Imaginary Gift Force 1ใบ และล็อกในโครมซะ นี่ จากนั้นทำการ call ใช้งาน skill เปิด top 5 ใบบนสุดใน deck จากนั้นนำเกรด 3 ขึ้นมือ แต่น่าเสียดายว่าไม่มี แต่ว่า skill ของการ์ดใบนี้คือถ้ามีการ์ดคว่ำอยู่ในสนาม หรือ bind zone หรือจะอะไรก็แล้วแต่ พลังโจมตีของมันบวกเพิ่มขึ้นอีก 5,000 call ซิโครเนียม ใช้งาน skill ของซิโครเนียม นำ top card ของแกมาวางในสภาพล็อก นี่ อุโดเอ้ย นึกว่าจะวางไว้ในแถวหลังซะอีก แม่ ก็ซิโครเนียมก็จะไม่ได้บวกพลังแฮะ แต่ว่าฉันเตรียมอะไรบันเทิงกว่านี้ให้นายให้ได้เห็นเอง ข้อใช้งาน skill ของ Barrio Soul Blast 1จากนั้นนายจะไม่สามารถหงายการ์ดที่คว่ำอยู่ได้ พูดง่ายคือการ์ดที่ถูกล็อก ถูกบาย รวมถึงการ์ดที่คว่ำใน damage zone นายจะไม่สามารถหงายลงมาได้ยังไงล่ะ มา 30,000โจมตีใส่ Vanguard ไม่ป้องกัน Damage Check Chaos Breaker Dragon โจมตี 56,000 โจมตีใส่ Vanguard และด้วยผลของซิโครเนียมเมื่อมีล็อกการ์ดอยู่ critical พื้นฐานจะบวกเพิ่มอีกหนึ่ง Perfect Guard Check First Check Second Check Heal Trigger มาผิดจังหวะแท้ๆ Heal ไม่ได้ฮะ แต่มอบพลังให้มาเซลแล้วกัน จากนั้นมาเซลโจมตี 48,000 โจมตีใส่ Vanguard Perfect Guard จบ turn มาดูความงดงามของการล็อกกันดีกว่า หุบปากซะ Stand and Draw ไม่ต้องใช้วิธีนี้สินะ ใช้งาน skill ของ Drag Heart Luard Retire Retire Synchronium จั่วการ์ดบนมือเพิ่มอีกหนึ่งใบ มันก็ได้แค่ยื้อเท่านั้นแหละ ดี จากนั้นใช้งาน skill ของ Drag Heart Luard Superior Right ได้รับ Imaginary Gift Force จากนั้นใช้งาน skill ของ Drag Driver Superior Call เกรด1ลงมา 4 ใบ Morfessa Abyssal O แล้วก็ Abyssal O อีกหนึ่งใบ จากนั้นสับ deck จากนั้นใช้งาน skill Soul Blast ของ Abyssal O จั่วการ์ดเพิ่มได้อีก 2 ใบ Drag Driver Luard โจมตี skill ของ Drag Driver จะบวก 5,000 จากจำนวนเกรด 1 และนอกเหนือจากนี้ Morfessa เมื่ออยู่ในช่อง rear guard จะถือว่าเป็นเกรด 1 ด้วย เท่ากับว่าพลังโจมตีของ Drag Driver Luard จะเป็น 33,000 โจมตีใส่ Chaos Breaker ไม่ป้องกัน Twin Drive First Check Second Check Damage Check Morfessa โจมตี 25,000 Critical 2 ป้องกัน จบ turn ล็อก แต่ก็ unlock ไม่ได้ damage ก็ใช้หมดแล้ว การ์ดใน deck ก็เหลืออยู่ไม่กี่ใบ ช่างเป็นความบันเทิงที่น่าสนุกจริง ๆ นะ Ride Chaos Breaker Dragon จากนั้นใช้งาน skill มอบ Imaginary Gift Force ให้นายหนึ่งใบ และล็อก Morfessa ซะ ขยับ Synchronium ขึ้นมา จากนั้นขอเรียกบูริโออีกหนึ่งใบ ใช้งาน skill ของบูริโอ Soul Blast นายจะไม่สามารถหงายการ์ดคว่ำได้ งั้นฉันขอเรียก turn นี้ว่า True Final Turn แล้วกันนะ ตัวฉันในอดีต 38,000 โจมตีใส่ Vanguard ป้องกัน Chaos Breaker โจมตี และด้วย skill ของ Chaos Breaker ถ้ามีล็อกการ์ดอยู่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10,000 56,000 โจมตีใส่ Vanguard Critical 2 ด้วยผลของ skill ของ Synchronium ป้องกัน ช่างน่าลุ้นจริงๆ แต่ช่างเหอะ พอการ์ดบนมือนายคงไม่กาดพอสำหรับ wave การโจมตีครั้งต่อไปแน่นอน Twin Drive First Check Second Check Synchronium โจมตี 38,000 การ์ดบนมือเราไม่พอการ์ด No guard Damage Check เป็นไงล่ะตัวฉันในอดีต deck ของนายนี่มันช่างสุดยอดจริงๆ ใช่ไหมล่ะ ก็แง่แหละ ก็นี่มันเป็น deck ที่ฉันจัดเองนี่นะ คนอะไรบ้ายอตัวเองซะจริง งั้นเรามาจบคลิปกันเลยดีกว่า ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณร้าน The Collector Shop มากเลยครับที่ทำให้ผมได้จับ deck นี้มาเล่น battle ในคลิปนี้นั่นเองนะครับ และแน่นอนว่า Decklist ของทั้ง2 deck ที่ใช้ในคลิปนี้ก็จะอยู่ใน description นั่นเองครับ ก็ตามที่ตัวผมในอนาคตได้บอกไปแล้วครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย